ตัง
สวัสดีครับ
อาสกุลเหรอไม่ใช่หางเหลือง นี่สกุลหมดเลยเหรอ
คุณแบนคุณกลมนะครับ
อ๋อ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
อันนี้ครับคุณกลมครับ
ไหนโชว์กล้องหน่อย
นี่คุณกลมครับ
อ๋อนี่เหรอ สกุล
กลม
สกุลกลมเหรอ
ครับ
สกุลกลมแล้วมีอะไรอีก
อันนี้สีกุลแดงใช่ป่ะฮะ
ไหนสกุลแดง
นี่สีกุลแดงครับ
เขาดูตรงไหนจากจุดสังเกตดูตรงไหน
คุณแบนโตนแบน
ตัวมันแบนครับ
อ๋อสกุลแบนสกุลแบน สกุลกลมน้ำปลาอะไรนะ
นี่ภาษา
น้ำปลาอะไรที่พ่อจับน้ำปลาอะไร
นี่ปลา
<coughs> สกุลเหมือนกันเหรอ
กุลครับ
ในปลาแดงปลาแดง
นี่ปลาแดงครับ
ปลาแดงมาดูหน่อย
นะครับ
อ๋อนี่ปลาแดงนะฮะ ปลาแดงนี้เนื้ออร่อยนะ
ครับ
ก้างไม่เยอะ
มาเร็วโล80 80
นั่นโล80เหรอ
จ้ะ
นี่ก็ปลาไซโตครับ
โอ้โลละ 80
ไซโตครับ
<coughs> เอา80เอา2โลนะฮะ
เอาป่ะ
ปลาสกุลใหญ่ๆนะ
ปลาอะไรกิน
2 โล แล้วมีปลาอะไรอีกมาแนะนำหน่อย
มีปลา
นี่ นี่ปลาอะไรเนี่ย ไซโต้นี่ปลาอะไร
นี่ปลาสาครับ
ไปจับดูดิใครไปหามาตังไปหามาเหรอ
พ่อครับ
พ่อไปหามา ได้ทุกวันเลยเหรอ แล้วปูไม่ได้เหรอปูอะ
ปูที่ตัวเดียวครับ
ไหน เดี๋ยวไปเอาปูมาดูนี่ปู นี่ครับวิถีชีวิตของชุมชน Bangburd ฮะนี่น้องกระตังไอโชว์ปูนี่ปู โอ้ปูอะไรเขาเรียกปูอะไร
ปูมาลายครับ
ปูมะลายเหรอ <coughs> อ๋อปูมะลายอันนี้ของเราด้วยป่ะหรือคนละเจ้า
ไม่ใช่ครับคนละเจ้าครับ
คนละเจ้าเหรอเขาได้ปลาอะไร โอ้ยปลาใหญ่นี่
ปลาไซโต
ปลาไซโต้ โอเคเดี๋ยวไปดูปูทางด้านนู้นก่อนนะ โอ้นี่มีปลาอะไรเอ่ยตรงนี้ นี่ปลาดาบปลาดาบ ปลาดาบ โอ้มีปลาอินทรีด้วย
ไหน
เนี่ยอินทรีใช่ไหม นี่มีลูกอินทรีด้วยฮะ อันนี้เขา ซื้อแล้วเหรอ
ยัง
เดี๋ยวปลาอินทรีได้กี่ตัว
มีตัวเดียวนี้มั้งหรือยังไงไม่รู้ยังไม่ปลดในกอหรือเขาปลดมาก่อนวะ
อ๋อ โหอินทรีนี่เอาไปทำปลาเงี้ยนกินดิบนะอร่อยมากฮะ วันนี้รู้สึกว่าจะได้ปลากันเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูปูนต่อครับ เช้าๆแบบนี้นะครับที่ Bangburd นะจะมีการ ปลดปลาของชาวเรือนะครับชาวเรือ Bangburd นะฮะทุกวันนะฮะ
ว่างเหลือตีหาถึงแล้วนี่ หวังอ่ะ ฝ่าสร้างมาดีนี่ มีกี่วันอ่ะ เกินได้มี3 โมง
ที่นี่ที่วัดนะ ที่วัดนะ โอ้โหเมื่อวานไปยกเต็นท์กลางแดดใจจะขาดให้ได้เลยร้อนเอาจากหน้าโบสถ์ไปลงทึมนะหามไป16 คน ไหนปูผมเอาตัวเมียเยอะหน่อย
ครับผม
นี่ใช่ไหม
ดีดีดี
เอาตัวเมียเยอะตัวเล็กไม่เอา นี่ครับปูม้า นี่ตัวเมียโอ้ไข่
นั่นแหละตรงนั้นแหละพี่
เนี่ย
เนี่ยต้องกิโลกันไปแล้ว นั่นแหละใช่
นี่3 โลได้นะ
อดไงแล้วก็ทางเดินกันเลยของย้อน ไม่รู้มาจากนี่กันนักเล่าของย้อนทำไม ที่วัดนี่ วัดนั่นวัดติดต่อผมมาหมอ ไปประหยัดนะประหยัดด้วย
จะเปิดแบบว่า
แกะย่างไหมครับป้า
โอ้โห
แกะย่างกันเนาะ
ยากเลยครับพี่
แกะย่าง
บางตัวพันเนี่ยต้อง
อวนเสียเลยนะ
ถ้าแกะไม่นะไว้แล้วก็อวนก็ขาด
อ๋อ
เรื่อย
นะครับ
ทีละนิ้วสองนิ้ว
แกะออกทีละนิ้วนะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันก็ไปพันนิ้วอยู่
ส่วนใหญ่ที่พันคือพันแข้งพันขามันนะเพราะว่าขามีเยอะ8ขานะฮะ
นั่นแหละ
พันส่วนนั้นซะนะฮะ อันนี้ของSunitJoสั่งไป5 โลนะฮะ เอยตัวเล็กไม่เอาได้ไหมพอดีมันเป็นของนี่
เล็กไม่ให้ไม่เล็ก
ยังเป็นอยู่นะนี่ครับยังเป็นอยู่เลยเนี่ย
เลย
โอ้ยังสดๆเลยนะฮะนี่ครับ
วันนี้หายไปปลูกก็ใช่ไหม
ให้เขาเนี่ย
สองหานะอย่างสองหาอยู่นะ ดูว่าสองสาม
สองห้าครับ
สองหา
แต่ทองเอา
ตอนนี้ยัง25อยู่นะฮะบางวันบางทีก็23นะฮะ บางทีก็28ราคาขึ้นอยู่ที่เทศกาลหรือว่าช่วงที่มีปูหรือไม่มีปูนะฮะ นี่ไม่ถึง5นะครับ ตัวเมียนี้นั่นแหละตัวไข่นี่ตัวไข่ด้วยนะ นี่ตัวเมียตัวเมียนี่ตัวเมียครับ นี่แบบนี้
อันนั้นเป็นไปได้ที่
นี่
โจทย์
กาไม่มีเหรออันนี้กา
กำไม่มีไม่เอา
มีแล้ว
ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย ถ้าตัวเมียมีสิทธิ์ได้ลุ้นไข่นะฮะได้กินไข่นะครับ ถ้าตัวผู้มัน ไม่ได้ลุ้นนะฮะ <laughs> ชอบซื้อปูตัวเมียนะฮะ โอ้กิโลกิโล
ได้แล้ว
ไหนโอ้5 โลโอเคไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาตัวนั้นแหละ ไม่เป็นไร นะครับโอ้5 โลนะฮะ นี่ครับปูของเรานะฮะได้มาแล้วตัวเมียเยอะด้วย
ลงได้ยังไงมันเอามาขึ้นกับว่า
นี่ตัวเมียนั่นเลย
แทงนั่นนะเฮ้ย
ไอ้ที่ขามหลุดเพราะว่าเขาแกะ
น่าใช้ไปแล้ว
ว่าปลาทางก็
แกะขามันหลุดไปนะ
นั่นแหละใช้ไปแล้ว
นะ
ปูมันเป็นไง ขึ้นพอพ้นน้ำมันสลัดก้าม
อ๋อพ้นน้ำสลัดกล้ามเลยนะอ๋อมันสลัดกล้ามนะฮะ
ตัวกล้า
ปลาปลาไม่ใช่ฟัง
สลัด
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปูม้า
มาวานเขามาอะไร มาวาน